และนี่คืออีกโจทย์ที่ลูกค้าให้ทางโรงงานเรามานะคะ งานของลูกค้าจะต้องนั่งงอเข่าแล้วก็คุกเข่าอยู่ที่พื้นตลอดเวลา ลูกค้าจะบอกว่าลูกค้ามีความรู้สึกบาดเจ็บที่หัวเข่ารอยถลอกบ้างหรือว่ากางเกงเป็นรอยขาดง่ายบ้าง ลูกค้าให้โจทย์โรงงานมา และนี่คือสิ่งที่โรงงานออกแบบให้กับคุณลูกค้าค่ะ เราเสริมฟองน้ำอย่างดีให้ที่หน้าเข่าเมื่อเวลาลูกค้าเอาไปใช้งานแล้ว ลูกค้าคุกเข่า ลูกค้าจะรู้สึกนุ่มสบาย ไม่ได้ทำให้รู้สึกลำบากหรือว่าบาดเจ็บ เรื่องเล็กๆแค่นี้โรงงานเราก็ใส่ใจแล้วก็ออกแบบให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน แจ้ง Workwear มาได้เลยค่ะซูซี่ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านซูซี่เข้าถึงง่ายนะคะ ลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมสามารถทักหาแอดมินได้ที่ @workwear หรือโทร 0885653519 หากลูกค้าได้รับบริการที่ไม่ประทับใจ โทรหาซูซี่ได้ตรงเลยนะคะที่ 0885653519 กด 5 มาดามซูซี่ค่ะ
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่เลย work work workwear Thailand ไม่ว่าจะ